สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายพี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทั้งใหม่ทั้งเก่านะคะเพื่อนๆจ๋าวันนี้พี่ใจก็จะมาค่ำมืดเลยนะคะเพื่อนๆเราก็จะมาสรุปของอ่าห้าลาวกันเนาะห้าลาวของเมื่อวานนะคะวันที่แปดนะคะ โอเคแล้วก่อนไปสรุปก็มาฟังคำเตือนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่าอายุสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะเพื่อนๆโอเคเราก็จะมาสรุปกันนะคะเพื่อนๆจ๋า ผลที่ออกนะคะผลที่ออกลาวสตาร์นะคะเจ็ดเก้าสองสองสี่นะคะเพื่อนๆจ๋า อ่าสองสี่ มาในชุดรวมนะคะเพื่อนๆเด่นสองเนาะ สองเก้าเก้าสองไม่มีนะคะหลุดไปแล้วก็เด่นวิ่งรูดก็ไม่เข้านะคะ สำหรับลาว วี ไอ พี ค่ะผลที่ออกหกหนึ่งหนึ่งหกหกนะคะ เข้าหนึ่งเอ่อเข้าตัวหนึ่งวิ่งรูดนะคะเพื่อนๆจ๋าแต่ว่า มาเข้าเด่นหนึ่งทั้งวันนะคะเด่นทุกทั้งวันนะคะหนึ่งกับสองเนาะไปเข้าเด่นที่หนึ่งแล้วก็ หกหกไม่มีนะคะเพื่อนจ๋า สำหรับลาวสามัคคี วี ไอ พี ค่ะผลที่ออกหกห้าเก้าสี่หก ก็มาเข้าในชุดรวมนะคะสี่หกนะคะ ห้าเก้ามีไหมห้าเก้าก็ไม่มีนะคะเพื่อนๆจ๋า อ่าส่วนเด่นวิ่งรูดก็ไม่มีไม่เข้านะคะเพื่อน รอบสตาร์ วี ไอ พี ค่ะเพื่อนจ๋าผลที่ออกศูนย์หกศูนย์แปดเจ็ดนะคะหกศูนย์ก็คงไม่มีนะคะเพื่อนๆ แปดเจ็ด แปดเจ็ดแปดเจ็ดแปดเจ็ด เจาะไม่ถึงนะคะแต่ว่าอยู่ในในแปดเนาะเด่นแปดเข้าแต่เดียวเด่นนะคะเพื่อน วิ่งรูดนะเข้าแต่ตัวเด่นวิ่งรูดเนาะส่วนหกศูนย์จะเข้าในวิ่งรูดของอ่าเด่น เด่นวิ่งรูดนะคะแยกแยกรอบเนาะ ส่วนลาวสามัคคีปกตินะคะ ผลที่ออกสี่ศูนย์สองเก้าสี่ค่ะเพื่อนๆจ๋าเข้าแต่ชุดรวมนะ ศูนย์สองสองศูนย์ตัวกลับนะคะ อ่าส่วนวิ่งรูดก็ไม่เข้าวันนี้นะคะเก้าสี่ก็ มีนะคะเพื่อนเข้าเด่นชุด อ่าเข้าในชุดรวมเนาะ ก็ สำหรับวันนี้ก็คือเข้าแค่สองคู่นะคะเข้าแค่สองเด่นวิ่งรูดเนาะสองรอบ โอเคเราไปต่อกันเลยค่ะเพื่อนจ๋ามีเข้ามีหลุดเนาะ เป็นเรื่องปกติธรรมดานะคะโปรดใช้วิจารณญาณนะคะส่วนวันที่เก้านะคะพี่ใจให้เด่นอยู่ที่หนึ่ง สอง สาม สามกับแปดนะคะตัวเดียวกันมาด้วยกันนะคะเพื่อนจ๋า แล้วก็เอ่อ ตัวเจาะตัวเด่นพี่ใจก็ไม่ได้วางเจาะให้เนาะ นะคะสองกับแปดถ้าเกิดตัวใดตัวหนึ่งมาก็ต้องมาด้วยกันนะคะเพื่อน นะคะ อ่านะคะเพื่อนจ๋าก็มีตัวเด่นตัวเจาะตัววางให้เนาะถ้าเพื่อนไม่ชอบที่พี่ใจวางให้นะคะเพื่อนจ๋า เพื่อนๆก็สามารถที่จะเลือกจะหยิบจะจับออกไปได้แล้วก็ให้เปรียบเทียบกับในชุด เด่นแยกวิ่งรูดนะอันนี้พี่ใจเน้นนะคะถ้าใครจะวิ่งจะรูดคือเน้นหรือไม่ก็จะเปรียบเทียบจับคู่ในตัวเด่น รวมนะคะชุดรวมอันนี้คือชุดรวมทั้งหมดนะคะทุกทุก ทุกลาวนะ อันนี้คือพี่ใจแยกให้สำหรับที่เอ่อใครจะเล่นแต่ละรอบละเที่ยวนะคะวิ่งรูดเนาะ อ่าถ้าเกิดรอบไหนที่มันเข้าเด้งเด้งก็เด้งบนเด้งล่างนะคะเพื่อนๆจะ ถ้าเกิดไม่เข้าก็หลุดไปนะคะเพื่อนๆจะก็ขอโทษขออภัยเนาะเพราะว่ามันเป็นตัวเลขการคำนวณสถิติที่ออกไปแล้วย้อนหลังนี้นะคะเพื่อนๆจะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้กับอีกหนึ่งคลิปนะคะ ก็ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องพี่ใจพารวยนะคะช่องน้อยๆนะคะช่องน้อยๆกำลังหัดคานหัดเดินนะคะเพื่อนจ๋าก็เป็นกำลังใจกันไปเนาะ บางทีพี่ใจก็ไปช้าตอบคอมเมนต์ช้าก็ขอโทษขออภัยเนาะเพื่อนจ๋าบางทีมันก็ มีภารกิจหลายอย่างนะคะเพื่อนจ๋าก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงสวัสดีค่ะ